ไอ้นะถามถึงงานในปีนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้างอัปเดต
ก็ปีนี้ก็เพิ่งปิดกล้องละครไปค่ะ เรื่องบ้านนางรำค่ะ
ตอนนี้สัญญาเราก็ยังอยู่
สัญญาสัญญาอยู่ค่ะ แล้วก็ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือต่อสัญญาเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกกี่ปีคะ
เอ่อจำเราต่อกี่ปีนะคะ เราต่อช่องกี่ปีนะคะ สองปีค่ะ
ยังไงบ้าง
ต้องถามนิดนึงว่าเหตุผลในการต่อสัญญาเพราะอะไรคะทำไมเลือกต่อสัญญา
เออคือเอาจริงๆช่องให้โอกาสหนูมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่หนูอ่ะมีความฝันอยากเป็นนักแสดงตั้งตั้งแต่เด็ก ๆ เลย แล้วก็แบบได้มีโอกาสไปแคสหลาย ๆ ที่แล้วก็แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เข้าตากรรมการแล้วกันค่ะ ก็คือแบบว่าก็ไม่เคยได้เลย จนได้มีโอกาสมาแคสที่ช่องเจ็ดแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสหนูได้เล่นละคร แล้วก็ได้แบบได้รับบทดีๆ เยอะมากเลยค่ะ ก็เลยก็เลยรู้สึกอบอุ่นกับบ้านหลังนี้มาก ๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วมีการคุยหรือตกลงกันไหมคะในสัญญาว่าจะมีละครกี่เรื่องหรือว่ามีงานอะไรยังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกลงเรื่องละครเลยค่ะ ว่าว่าจะต้องมีงานอะไรบ้าง ขอแค่ผู้ใหญ่เห็นว่าแบบอ่าแอนน่าเหมาะกับบทนี้แล้วมอบงานให้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่การทำงานเขาก็สามารถให้ปล่อยให้เราเลือกอิสระได้
ได้ค่ะ ก็สามารถไปได้ ถ้าเกิดแบบว่าเรามีงานข้างนอก เราก็สามารถแจ้งแจ้งลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยได้
เหมือนแอนนาเข้ามาในจังหวะที่แบบพี่ๆหลายคนออกย้ายบ้านย้ายสังกัดออกมาเป็นอิสระสิ่งเนี้ยมันทำให้เราแบบหวั่นใจไหมกับการอยู่บ้าน
ก็แอบคิดถึงพี่ๆหลาย ๆ คนค่ะ ก็แบบว่าด้วยความที่เราร่วมงานกันมาแล้วพี่ก็ออกไปอิสระกันแล้ว ก็ก็คิดถึงค่ะ แล้วก็คอยคอยแบบว่าคอยถามถึงพี่ๆว่าแบบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คิดถึงค่ะ
แล้วอย่างนี้กับการที่เขาออกไปแต่ว่าเราต่อสัญญาเพิ่มมันทำให้แบบว่า เรารู้สึกแบบเอ๊ะลังเลไหมอะไรเงี้ยก่อนที่จะตัดสินใจต่อสัญญา
อ๋อที่คนอื่นออกไปใช่ไหมคะก็เอาจริงๆแอนน่าไม่ไม่ลังเลเลยค่ะ เพราะว่าแอนน่าคุยกับคุณแม่ด้วย คุณแม่ก็บอกว่าโอเคแอนน่าก็ทางช่องก็ให้โอกาสแอนน่ามาเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็มีบทได้เล่นแต่บทที่ดีมากๆ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ไม่ลังเลเลยค่ะ
แอนนาตั้งเป้าหรือใจไหมคะว่าปีหนึ่งเราจะมีละครกี่เรื่องหรือว่ามีงานอะไรยังไงบ้าง
เอาจริง ๆ ตอนแรกที่เข้ามาอยู่ในช่องเจ็ดนะคะ ก็ไม่ได้หวังแบบว่าจะต้องมีละครเยอะแยะมากมาย ขอแค่แบบได้แบบเออปีละสองสามเรื่องก็ดีค่ะแต่คือแอนนาเป็นคนพูดง่ายๆเลยว่าแอนนาเป็นคนที่ติดการทำงานมากค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆอยากจะไปทำงานทุกวันไม่อยากมีวันว่างเลยค่ะ ถ้าวันไหนว่างก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมวันนี้รู้สึกแบบเฮ้ รู้สึกเครียดรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้จะทำอะไรจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
สิ่งที่ได้ไปต่อกับเราในปีนี้มีอะไรบ้าง
สองพันยี่สิบหก สิ่งที่ได้ไปต่อก็คือ
มีแฟนแล้วว้าย
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มีโสดเหมือนเดิมค่ะ
โสดเหมือนเดิม ความโสดไปต่อ
โสดไปต่อความโสดไปต่อค่ะใช่ค่ะ
อ่า จริงเหรอ
จริงค่ะ
วาเลนไทน์นี้ก็เหงาแย่เลยสิ
ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาว่างก็ไลฟ์ TikTok ค่ะก็ไลฟ์
อืม
TikTok แล้วก็อยู่กับคุณแม่คุณยายหากิจกรรมทำ
จริงๆเรามีเพื่อนหนุ่มๆหลายๆคนเป็นแก๊งๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ จีบไหมไม่นะคะ ส่วนมากก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ส่วนมากก็จะแบบเจอกันแบบหนูอะเป็นคนผู้หญิงลุยๆทำกิจกรรมลุยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ดูไม่ออกว่าแบบใครจีบไม่จีบอันนี้ไม่รู้เลยจริง
อืม
ๆค่ะ
อย่างแน็กชาลีล่ะเขามีท่าทีจีบยังไงบ้างไหนเล่าสิ
หยอดมาหยอดบ้างไหมมาหยอดบ้างไหม
อ๋อ จริงๆพี่แน็กเขาก็เป็นคนที่เอ่อน่ารักแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้ว ก็แบบไปทักทายน้องๆพี่ๆทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ณตอนนี้ยังยังเจอหรือไปไลฟ์สดอะไรยังไงด้วยกัน
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยนะต้องแบบโฟกัสกับละครมากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน ต้องแบบดราม่าตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปไลฟ์เท่าไหร่ค่ะ
การคุยล่ะสื่อส่งสื่อสารกัน
สื่อสารไม่
ทายยังไงบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สื่อสารกันเลยค่ะ เพราะว่าเอาจริง ๆ เวลาในหนึ่งวันของแอนนาค่อนข้างที่จะแบบน้อยมากๆ ใช้เวลาอ่านบทก็ไปแล้วหนึ่งวัน ไปถ่ายละครสามสี่วัน แล้วก็แบบต้องอยู่กับตัวละครนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบติดต่อกับใครเลย จนเพื่อนอ่ะล่าสุดเพื่อนจนบ่นว่าแบบ
อ่ายังไงคะ
แอนนาตอบไลน์ด้วย ทุกคน
คือแอนนาก็ทิ้งโทรศัพท์ไม่ตอบไลน์เลย
ใช่ค่ะ ทุกคนทุกคนก็จะบ่นถึงขนาดแบบต้องโทรตาม ถ้ามีอะไรสำคัญต้องโทรมาตามว่าแบบเนี่ยเพื่อนต้องการคำตอบเนี่ยรีบมาตอบด้วยอ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
แอบไปดูในไอจีแอบไปดูในไลน์ไหมคะว่ามีหนุ่มๆทักมาจีบหรือเปล่า
ไม่ได้ดูเลยค่ะหรือหนูต้องไปดูบ้างคะ
อ่ะอีกคนหนึ่งเอ่ออย่างข่าวกับพี่เข้มหลายๆคนก็ยังจับตามองอยู่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะ
โอ้เข้มเป็นเพื่อนเลยค่ะ เป็นเพื่อนเพื่อนในช่องที่รู้จักกันไปเจอไปเที่ยวเป็นเพื่อนกันไม่มีไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
เขามีชวนไปดูคอนเสิร์ตอีกไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ชวนค่ะปีนี้
เดี๋ยวเร็วๆนี้คอนเสิร์ตจะมาอีกแล้วนะ
อ๋อใช่ค่ะเสียดายมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแอนนาก็ติดงานติดงานก็เลยไม่ได้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนเลย ใช่ค่ะ
หนุ่มๆในช่องล่ะคะ
อืมหนุ่มๆใน
มีมาจีบบ้างไหม
หนูคิดว่าน่าจะไม่นะคะ
เออ ทำไมอะคะ
เพราะว่าหนูไม่รู้จริงๆค่ะว่าเขาจีบหรือว่าอะไร หนูก็เวลาที่หนูแบบ ไปเจอที่ทำงานไปเจอที่กองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะทักทายแล้วก็แบบคุยกันแบบเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่มากกว่าหนูก็เลยไม่รู้ว่าแบบอ่าการจีบจริงๆแล้วคืออะไรหนูอยากรู้จริง ๆนะคะว่า เวลาที่คนมาจีบอ่ะเขาจะเดินมาพูดว่าแบบฉันจีบเธอนะหรือว่าเขาจะมาแบบไหนอะคะหนูอยากรู้มาก
เขาก็เข้ามาคุยเข้ามาทักทาย
ทักทักทายใน
อ่าทักทายห่วงใยอะไรอย่างเงี้ย
แชทเหรอคะ อุ้ย
มีไหมคะ
อยากมีค่ะ
ตั้งสเปคไว้สูงหรือเปล่าแอนนา
เออที่เราไม่มีเนี่ยเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้เลยค่ะหนูเป็นคนที่แบบว่า หนูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ทันคน พอไม่ทันคนบางที จนพี่บีมาบอกว่า เนี่ยเขามาจีบนะอ้าวอ้าวเหรอพี่บีอ้าวเขาจีบเหรอ แล้วหนูก็เป็นคนที่ถ้าถ้าเกิดจะรักใครอยากจะแบบ อยากจะมีแฟนก็อยากจะแบบว่า มีแฟนที่รักเราคนเดียวไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็แอบกลัวค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะแอนนาเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ